ครับ ต่อไปเป็นการติดตั้ง skimmer นะครับ ยี่ห้อ bubble magus นะครับ รุ่น mini Q นะครับ ในตู้ Xiaomi นะครับ เปิดกล่องนะครับ ตัวนี้จะมีสติกเกอร์ซีลเอาไว้นะครับ โอเค เปิดออกนะครับ ก็จะมีใบ QC นะครับมันจะมีลายน้ำด้วย เป็นใบรับประกันของทาง bubble magus นะครับ วันเดือนปีที่ผลิตนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือครับการประกอบนะครับ ก็เหมือนจะไม่มีอะไรยากนะครับ ส่วนประกอบมีขาแขวน ตัวเก็บเศษนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องตัวปั๊มด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราประกอบกันดูนะครับ โอเคมันจะมาทั้งชุดแค่แขวนก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เสียบกับตัวอะแดปเตอร์นะครับ โอเคนะครับ bubble magus นะครับ จะมีลายโลโก้ตรงนี้นะครับอันนี้วางตรงนี้ก่อนนะครับโอเค ทาง bubble magus นะครับ มีชุดอุปกรณ์มาให้นะครับ ก็จะมีหัวอะแดปเตอร์มาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวทำความสะอาดนะครับ ก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับ เป็น 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ ถ้าตัวนี้พังหาซื้อได้ทั่วไปนะครับตัวต่อมาจะเป็นขาแขวนนะครับ โอเค อ๋อ มันจะมีน็อตตรงนี้ ต้องใช้ไขควงช่วยเปล่านะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับขาแขวนนะครับ เพื่อแขวนกับตัวขอบ น่าจะประมาณนี้นะ ก็ขันล็อกให้แน่น อันนี้แกะออกทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับระดับออกซิเจนนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัวปั๊มนะครับ น่าจะดูดน้ำเข้าทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ดูดเข้ากรองทางด้านบนนะครับโอเค แล้วก็ปล่อยเป็นออกซิเจนออกมาทางด้านข้างนะ พอกรองเสร็จ โอเคนะครับ ถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับขาแขวน ตัวนี้จะเป็นร่องขาแขวนนะครับเสียบเข้ากันอย่างนี้ โอเคเสียบไม่เข้านะครับ เบื้องต้นอาจจะต้องคลายน็อตออกนะครับ ครับอาจจะต้องขันตัวนี้ออกก่อนนะครับ โอเค เสียบเข้าไป ง่ายเลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกตั้งระดับ ครับ ลองแขวนดูก่อนนะครับ โอเค ตัวนี้คือระดับน้ำนะครับที่ควรจะเป็นดังนั้นเราจะตั้งระดับน้ำนะครับ ให้เป็นระดับเดียวกับ ตัวตู้ปลานะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวนะ ถ้าตัวนี้ไม่ได้ต้องไปปรับขึ้นมาอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ ต้องวัดก่อนนะครับแล้วค่อยมา ล็อกตัวนี้ด้านหลังนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ เราก็ต้องมาจำอ๋อตัวนี้จะเสมอกันพอดีเลยนะครับ ให้ตัวนี้ด้านนี้เสมอกันได้เลยนะครับ ตัวขาแขวน ตัวเครื่องนะครับแล้วก็ล็อก ขันล็อกนะครับให้แน่นไม่ต้องแน่นมากนะครับ พอตึงมือ นะครับ แล้วก็ติดเข้าไป ตัวนี้ผมจะผลักมาชิดด้านนี้นะครับเพราะว่าน้ำออกด้านนี้ ส่วนตัวนี้พอมันกรองเสร็จมันจะปล่อยออกซิเจนออกมาด้านนี้นะครับจะไหลไปด้านนู้น ครับ อู้แน่นมากครับขาแขวนดีมากเลย สมราคา ก็จะแขวนประมาณนี้ นะครับอาจจะต้อง คิดว่าน่าจะต้องเพิ่มความสูง นะครับ ตัวขาค้ำตัวนี้อาจจะรุ่นนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ น่าจะปิดฝาไม่ได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น ขาค้ำอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถอดตัวเดิมออกนะครับ ขยับมาชิดด้านนี้เลยนะครับ เพื่อให้ขาค้ำใส่ได้นะ โอเค ขาค้ำอะคริลิก อาจจะต้องผลัก เซตนี้ไปทางด้านหน้าด้วยนะครับเซตเติมน้ำ ใส่ขาค้ำ ครับ ฝานะครับ ถ้าใส่อาจจะต้อง วางฝาประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ จากขอบอ่างขึ้นมานะครับ ตัวขาค้ำต้องสูงจากขอบอ่างขึ้นมาประมาณ 9-10 เซนถึงจะได้นะครับ 9-10 เซน นะฮะ ถึงจะสามารถติดตั้งตัวนี้ได้